เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz TV นะครับ แล้วอันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดูเหมือนปกติครับ แต่ว่าผมจะมาอวด background Desktop ของผมนั่นเองครับเนี่ย ไม่ได้มาอวดข้างหลังนะครับ เนี่ยแบบ บัง วิเสียงรถ ก็ไม่ได้มาอวด พื้นหลังจริงๆนะครับ แต่เป็นพวกเนี้ยเนี่ยที่มันลอยไปลอยมาเนี่ยที่เอามาไว้ ตกแต่งพื้นหลังเองได้นะ ซึ่งบังข้างหลังนี้แล้วก็พวก background เนี่ยครับที่มีหิมะมีอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวนะ เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งอันนั้นอ่ะ ซึ่ง <laughs> มันคลิกเปลี่ยนสีหน้าได้ด้วย แต่ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มาอวดเฉยๆมันคือโปรแกรม Wallpaper Engine ซึ่งก็โอเค ปล่อยมันไปที่เราจะมาอวดคือเนี่ยครับ ที่เราจะสามารถหยิบเอา background อะไรมาตกแต่งก็ได้ครับ ซึ่งโปรแกรมนี้คือ Rainmeter ครับเนี่ยไอที่มันเป็น ยุยอาซึนะอะไรพวกนี้ครับ ก็ ดีมากเลยนะ มันเอาไว้ search ได้ด้วยเนี่ย search Rainmeter เนี่ย search ไปปุ๊บมันก็จะไปเด้งใน Google Chrome ให้นี่เป็นไง เจ๋งว่า นั่นแหละครับ ก็ทำไมอันหนึ่งสีขาว อันหนึ่ง background ดำก็ไม่เข้าใจมันนะครับ แต่อ้าวยุยหลับไปแล้วเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับ เนี่ยเป็นไงมาอวดนะครับ แต่เดี๋ยวผมสอนโหลดหน่อยก็ได้นะ แต่ว่า ขออวดอะไรนิดนึง อาซึสะนากาโนะอะไรแบบนี้ครับ ก็ ญี่ปุ่น เรียกว่าอะไรอะ ปฏิทินของญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เนี่ยอย่างสวยนะครับ ก็มาตกแต่งได้ แต่ว่ามัน ผมขอปิดWallpaper Engine ไปก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะทำให้แหลกนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเรา เดี๋ยวมันจะทำให้แหลก แล้วก็เราไม่ได้มาโชว์อันนั้นด้วย เราเอาสิ่งที่มันเกี่ยวกันดีกว่านี่พวกนี้นะครับ
おかえりなさい、パパ。
นี่ ยินดีต้อนรับ นะป๋าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โอเค มันสามารถตกแต่ง Desktop ของตัวเองได้นะครับ นี่มีตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหมเหมือนเมนูในเกม Sword Art Online ด้วย ซึ่งดังเมื่อประมาณ เกือบ10 ปีที่แล้วแล้วนะ <laughs> อย่างเก่านะ ก็โอเค เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีทำให้มันตกแต่ง Desktop ได้นั่นเองครับ ก็ก่อนอื่นมาที่นี่กันก่อนครับ Rainmeter แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมมา มันก็จะได้โปรแกรมเนี่ยครับ ที่เป็นรูปหยดน้ำเนี่ยนั่นแหละ เพราะว่ามันก็คือ <laughs> เกี่ยวกับฝนนั่นเอง เหมือนมิเตอร์วัดฝนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี skin ต่างๆ ที่บางอันอาจจะฟรีมาตั้งแต่แรก หรือบางอันต้องโหลดมาครับ ซึ่งก็โหลดฟรีอยู่ดีครับ แต่ว่าโปรแกรมนี้ผมบอกเลยว่าประมาณ 5-6 ปีที่แล้วแล้วอะคือเก่ามากนะ ก็ ไอ้พวก template แบบนี้ครับ ที่มันจะเป็นตัวละครตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเนี่ย เยอะแยะเนี่ย มันเริ่มหายไปเยอะพอสมควรแล้วครับ คือเดี๋ยวนี้เริ่มหาไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าผมอะค่อนข้างจะไปขุดมา <laughs> ตั้งแต่แบบคลิปของคนที่เคยทำไว้ก่อนๆ หรือว่าพวกเว็บเก่าๆ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่เว็บหนึ่งครับ ที่จะสามารถที่จะเรียกว่าไงดี เรียกว่า ยังมีอยู่ครับ ยังพอมี รูปมี เรียกอะไรดีเนี่ยแอนิเมชันสำหรับ Rainmeter อยู่นะครับ ก็คือเว็บ DeviantArt นั่นเอง ซึ่ง DeviantArt อะ Deviant ก็คือเหมือน ยังไงอะหลากหลายการเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ป่ะ เหมือน deviation ก็โอเคครับ ก็ ในไอเว็บ DeviantArt เนี่ย เราก็สามารถ search Rainmeter ได้นะครับนี่ DeviantArt Rainmeter ซึ่งก็ จริงๆ เหมือนมาอวดมากกว่ามั้ง เพราะว่าเอาจริงๆ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ที่จะให้สอนนะก็คือพอเราโหลด Rainmeter มาใช่ไหม แล้วก็มาที่ DeviantArt เนี่ยครับ แล้วเราก็หา ว่าเราอยากโหลดรูปตัวอะไร อย่างสมมุติผมจะเอาอาซึสะ นากาโนะ Rainmeter แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ในเว็บ DeviantArt เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเองว่ามันเหลืออะไร ในปัจจุบันบ้างนะ ก็เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือที่ผมใช้นะครับ ซึ่งก็โอเค วิธีโหลดคือคลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาเนี่ยเราก็จะมีอีกหลายอย่างเลยนะเนี่ยมิกุก็มี ตัวอะไรอีกอะ กุมิหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมเขียวมิกุเอาเดี๋ยว อะไรเนี่ย DeviantArt ไม่ได้จะ login ก็อันนี้ครับมิกุที่เป็นปฏิทินใช่ไหม ก็วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้กดนี่เลยครับดาวน์โหลดลิงก์เนี่ย ก็กด ตรงนี้เข้าไปเลยครับ กดดาวน์โหลด ทีนี้เราก็แค่ รอเอาเนี่ย MediaFire มันก็แบบ หายไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Rainmeter มันเป็นที่แบบแฟนคลับเขาทำขึ้นมาเพื่อตกแต่ง Wallpaper ตกแต่ง background อะไรประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่ของ Official ครับ ซึ่งจะว่าเถื่อนไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามัน คือมันไม่ใช่แบบ ว่า เอาของที่มันมีแบบเป็น Official มา แล้วเอามาดัดแปลงหรือทำให้มันฟรี ทำให้มันกลายเป็นเถื่อนอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ คือถ้าเป็น อันเนี้ย คือแฟนคลับเขาทำกันมาเอง ก็ เรียกว่าไอเดียแฟนคลับพวกแอนิเมชันพวกSword Art Online K-On หรือหลายๆเรื่องครับเขาทำขึ้นมาเอง แล้วก็เอามาไว้ในโปรแกรม Rainmeter เนี่ยแหละครับ เพื่อเอาไว้ตกแต่ง Background Desktop ของทุกๆคนนั่นเองครับ ก็ เนี่ยเดี๋ยวผมเอามิกุอย่างนี้ก็ได้อะมิกุเอามาใส่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ซึ่งมันจะเป็นพวกตัวลอยๆไปลอยๆมา แล้วก็เลื่อนๆได้นะ แต่ว่ามันมีข้อเสียนิดนึงคือ มันยังไม่ใช่ Desktop ที่แท้จริงอ่ะ มันเป็นแบบยังอยู่ข้างหน้าอยู่อ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นข้อเสียนิดนึง โอเค ก็จริงๆมันก็มีเท่านี้แหละครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วเหมือนมาอวดด้วยแหละอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกไปครับ โปรแกรม Rainmeter ไปหาดาวน์โหลดกันได้ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนเว็บ DeviantArt เดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์ไว้เหมือนกันนะ หรือถ้าใครอยากได้พวกอาซึสะนากาโนะเหมือนผมเงี้ย หรือว่าลิงก์ SAO เงี้ยผมให้ที่ description ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ผมด้วยนะ คือมันเป็น channel ที่ก็เปิดมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าไม่ค่อยมี subscribe เลย อยากให้ช่วยกด subscribe กันให้ด้วย ก็อันนี้ มาคุยเล่นกันชิวๆ ก็ ลองหาอะไรดีอะ Rainmeter อย่างอื่นมีอะไรไหม เพราะผมก็ได้เจอโปรแกรมนี้จากยูทูบเบอร์ไทยคนหนึ่งเมื่อประมาณ 6 ปีก่อนครับ เขาก็เอามาแนะนำผมก็อยากจะเอามาแนะนำต่อนะ ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์คนนั้นอ่ะจะยังใช้ไอ้โปรแกรม Rainmeter นี้อยู่หรือเปล่าว่าเถอะนะ อ่ะ เดี๋ยวผมสอนทำ layout นิดนึงนะ ให้แบบ อย่างนี้ อันนี้ผมก็ทำ layout ไว้ให้เป็นหมวดหมู่ครับว่า เราจัดหมวดหมู่เป็นอะไร ซึ่ง อันนี้ผมจัดหมวดหมู่เป็นอาซึนะบวกซิลิก้า เนี่ยครับ นี่มันก็เป็น Desktop แบบนี้เองนะ ก็จะได้ไม่ต้องไปติดกับฝั่งซ้าย ไม่ต้องไปบังไอคอนอะไรพวกนี้นะ ถึ <laughs> งจะบังอยู่ 3 อันก็เถอะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วทำไมซิลิก้ามันไปอยู่ข้างใต้อาซึนะวะ ฮะ ตอนที่ผมทำผมเอาซิลิก้าไว้ข้างบนนะ ก็ไม่รู้มันจะเลือกอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับ เนี่ย ที่ผมใช้ตอน ที่เปิดคลิปมาผมก็ใช้นี่แหละอาซึนะกับยุย เพราะว่า ยุยเนี่ยดีมากมันทำให้เรา search ที่หน้า Desktop ได้ ไม่ต้องมาเข้า search ใน Chrome นะ มันเจ๋งมากเลย แล้วก็เอาจริงๆก็คือ ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมใช้อันนี้ครับ ผมชอบใช้อาซึสะนากาโนะนะ แล้วมันก็ไม่ได้แบบลกจออะไรขนาดนั้นด้วยตั้งไว้3ตัวเนี่ยน่ารักมากหูแมว ขนาดในเรื่องมันยังหูแมวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย อาซึสะนากาโนะก็จะดังจากเรื่องเคองนะครับ ที่แบบ ชอบพูดนิโกนิโกนี่นั่นแหละ ซึ่งบอกเลยว่าผมไม่เคยดู <laughs> ไม่เคยดูนะครับ แต่ว่ามีโปรแกรม Desktop เนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะ ที่ว่าแบบ ผม ทำ คลิปอะไรแนวนี้ขึ้นมา โดยที่อนิเมะนั้นผมก็ไม่เคยดูด้วยซ้ำ มีใช้ Desktop โดยที่ผมก็ไม่เคยดูอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมีหลายอย่างเลยนะ เพลงชิรุชิของ SAO อะครับ ผมก็ ผมก็รู้จักโดยที่ยังไม่เคยดูเมะนะครับ สมัยนู้นแต่จริงๆผมเดี๋ยวนี้ผมเคยดูแล้วนะไอ Sword Art Online อ่ะก็เลยได้เอามาตั้งเป็นหน้าปกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ สมัยนู้นเนี่ยที่ผมเริ่มใช้อาจจะ 5-6 ปีก่อนเนี่ยที่มี Rainmeter ใช้อ่ะ SAO ผมก็ไม่ได้รู้จักขนาดนั้นนะครับ เพิ่งมาดูตอนหลังๆเองที่แบบมันหายดังไปแล้วอ่ะ <laughs> ก็เนี่ยชิรุชินะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะ Rainmeter นี่เออนี่มันมีคนที่จัด template เอาไว้แล้วด้วยนะ แบบสวยมากเป็น Desktop ของเขานะ อะไรประมาณนี้ครับนี่ Rainmeter มิไรแพ็คโอ้ อันนี้คือเขาจัดเป็นแพ็คมาให้เราดาวน์โหลดเลยนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลองมาดูกันได้เลยนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมมีทั้งแพ็คเลย งั้นก็ช่วยกด subscribe channel ผมด้วยครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ช่วยกดกระดิ่งด้วยล่ะ 10 นาทีก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดเท่าไหร่นะ ก็อย่างที่ย้ำไปว่ามาอวด Rainmeter เฉยๆนะ มันดีมากเลยอะ่ะ คือมันทำให้ Desktop เรามันดูน่าใช้นะ แต่เสียดายแค่อย่างเดียวที่ผมบอกไปครับ คือมันอยู่ไม่ใช่ Desktop ที่แท้จริงอะ่ะ มันอยู่เหนือขึ้นมา มันไม่ได้อยู่ใต้ Desktop ลงไปครับ คือเข้าใจไหมว่าเนี่ยอย่างสัญลักษณ์บวกเนี่ยมันยังมาอยู่เหนือไอคอนของ Desktop เลย ทั้งที่ถ้ามันอยู่ใต้ไอคอนเนี่ยมันจะเป็น Desktop ที่แท้จริง แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ Rainmeter เสียดายตรงนี้แหละนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ลิงก์การดาวน์โหลดเอาไว้ที่ description นะ